I'll do the เอาเอาเอาของคุณวิลเลียมเอาแบบที่
จะลองเล่นปนปนกันระหว่าง Major Blues กับ Minor Blue นะครับ Major Blue ก็คือหนึ่งแฟลตสามสี่อ่าแล้วก็ Major Blue ก็เป็นอ่าอ่าแล้วคราวนี้ Major Blue
อันนี้คือ Major Blues นะ
ให้ไม่ได้มีแค่ minor blues อย่างเดียวแต่ว่าสามารถที่เอา major blue ไปผสมกันได้ในในแม้กระทั่งใน phrasing เดียวกันอะไรประมาณ
อ่าจริงๆอีกอีกอีก approach ในการเลือกใช้อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่อาจารย์วิลเลียมพูดถึงก็คือว่าเราอยู่ในเรากำลังเล่นอยู่ในคีย์ G อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะสามารถใช้ blues major แล้วก็ minor blues เวลาที่เราเล่น blues บางบางในบางคนเขาอาจจะใช้เหมือนปกติเวลาเราเล่นเพลง blues มันมีคอร์ดหนึ่งใช่ไหมคอร์ดหนึ่งคือคอร์ดแบบประมาณนี้ แล้วก็คอร์ดสี่เออบางครั้งการการเมื่อไหร่ที่เราเล่นคอร์ดสี่เนี่ยไอ้ major blues จะไม่ work แล้วเพราะว่ามันมีคอร์ดสี่คือคอร์ด ซี เซเว่น แล้วเล่น major blue มันมีโน้ตตัวนี้อยู่ ตีกันค่อนข้างน่ เกลียดนิดนึง เพราะฉะนั้นเอ่อเวลาที่เอ่อต้องพูดพูดว่า minor blues เนี่ยจะเป็นสเกลที่มีความ เอามาใช้งานได้ค่อนข้างเยอะกว่า เพราะไม่ค่อยกัดกับใคร ในขณะที่ถ้าเกิดว่าใช้ major blues อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง ในกรณีที่มาเล่น blues แล้วต้องเล่นพวกคอร์ดสี่ dominant เช่น G blues แล้วมีคอร์ด ซี เซเว่น อยู่อาจจะใช้ได้แค่ minor blues อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสมมติเวลาเราเล่นคอร์ดเราเวลาเราเล่นเพลงบลูส์ในคีย์ G นะครับคำถามถามมาเป็นคีย์ G เนี่ยเวลาเล่นคอร์ดหนึ่ง dominant เนี่ยอยากเล่น major ก็ได้อยากเล่น minor ก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เล่นคอร์ดสี่ปุ๊บเนี่ยอาจจะค่อนข้างเป็นกึ่งกึ่งบังคับนิดนึงว่าต้องเล่นเป็น minor blues เพราะว่าถ้าเล่น major blues แล้วมันจะกัดกันนะครับ เช่น สมมติว่าผมเล่นคอร์ดหนึ่งแล้วอาจจะขออาจารย์วิลเลียมเล่น major blues ให้นิดหนึ่งนะฮะ G major blues แล้วก็ลอง minor blues อ่าเพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งสองสเกลเนี่ยใช้งานได้ทั้งคู่ให้บุคลิกที่แตกต่างกัน แต่คราวนี้ลองเล่นคอร์ดสี่ดูนิดนึงแล้วอาจารย์วิลเลียมลองเล่น minor blues G minor blues นะครับอ่าอันนี้ไปกันได้ดี พอลองเล่น major blues นิดนึง อันเนี้ยไม่ไปกันละ เพราะมันมีไอ้โน้ตตัวตื้อตรงนี้อยู่ที่ไม่เข้าคอร์ด เพราะฉะนั้นเเดี๋ยวผมลองเล่นคอร์ดหนึ่งนะ คอร์ด จี เซเว่น อาจารย์วิลเลียมลองเล่น G major blues ดูนิดหนึ่งนะ แล้วก็ไปที่คอร์ดสี่เล่น minor blues แล้วก็กลับมาที่คอร์ดหนึ่งเล่นเป็น major blues อ่ะอะไรประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการเลือกใช้พวกสเกลบลูส์ว่าจะใช้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปเนี่ย minor blues เนี่ยเป็นของที่สามารถเอามาใช้ได้คล่องมือกว่า เพราะมันสามารถอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่อนข้างดี แต่ major blues อาจจะมีจุดที่ถ้าจะเอามาเล่นในเพลงบลูส์อาจจะต้องระวังนิดหน่อยประมาณแบบแบบแบบนี้นะครับ จริงๆอยากจะพูดถึงคำถามเมื่อกี้นิดนึง เพราะว่าคำถามที่ผู้ถามมาถามว่าเวลาเล่นบนบนบลูส์คีย์ G ใช่ไหมครับสามารถจะใช้อะไรได้นอกเหนือจาก G major blues หรือเปล่า เท่าที่จำคำถามไม่ผิดนะคือถามว่า
อยากทราบว่า Blue Scale ในคอร์ด Dominant เซเว่นที่มีโน้ตมากกว่าไอ้หนึ่งก็ได้
อืมโอเคคำถามตรงตรงประโยคสุดท้ายบอกว่า Key G เราสามารถเล่นสเกลบลูชนิดอื่นนอกจาก E minor blue ได้ไหมครับ โอเค คราวนี้ถ้ามันเป็น
ก็คือ
ถ้ามันเป็น blues key G อ่ะจริงๆ E minor blues อาจจะไม่ใช่ตัวที่ดี
อืม
สักเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับ G minor blues อะประมาณแบบแบบนี้อ่ะเดี๋ยว
แต่ G minor blues น่าจะเหมาะกับ จี เซเว่น มากกว่า
อ่าอะไรประมาณแบบแบบแบบนั้นครับผม
ครับไม่รู้น้องน้องไอซ์ได้พอจะ
อ่าโอเค
ได้ไหมได้ประมาณนี้
เข้าใจว่าคนถามน่าจะเป็นพวกแฟนคลับจอห์นเมเยอร์อยู่
อ่า
ก็อาจจะถามแบบเย็นนี้ต้องไปเล่นแกริตี้อะไรประมาณแบบนี้แล้วก็